นายกเทศบาลตำบลน้ำโจ้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณสิรินภาสายนินคำได้เข้ารับตำแหน่งเป็นปลัดตำบลคนใหม่แทนคุณโอภาสรุ่งเรืองกิจที่ได้เกษียณอายุไปแล้ว คุณสิรินภามีความเหมาะสมในการเข้ารับตำแหน่งนี้เพราะว่ามีทั้งความรู้ความสามารถที่เพียบพร้อมไปด้วยประสบการณ์ และในวัน คุณสิรินภามีความตั้งใจจริงมีความมุ่งมั่นในการทำงาน และมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบในการทำงานเพราะเหตุนี้คุณสิรินภาจึงได้เข้ารับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้และในวันนี้จึงได้จัดงานต้อนรับเพื่อเป็นการแสดงความยินดีให้กับคุณสิรินภาที่ได้เข้ารับตำแหน่งเป็นปลัดตำบลคนใหม่ กับผม ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในวันนี้และขอมอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีให้กับคุณสิรินภาและขอให้ทุกคนร่วมปรบมือแสดงความยินดีให้กับคุณสิรินภาปลัดตำบลคนใหม่ของเราด้วยครับขอบคุณครับ